ผมเฉลยเจ้าเพชรตีตะไลขึ้น เสร็จแล้วก็สไลด์โค้งเขาเลยครับผม ไม่ได้คุมผ้าครับผม เดี๋ยวนกป่าจะแตกมาหาเจ้าเพชรครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเพชรไปขึ้นอีกคนครับอันนี้ก็มอบ สวัสดีครับสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าววัลย์นกต่อป่าภูเขาครับผม วันนี้บ่าววันพาท่านผู้ชม ออกนอกเมืองนะครับผม ออกนอกเมืองมาชมบรรยากาศสวยงามท้องทุ่งนาทุ่งสีทองนะครับผม ก็วันนี้พานกต่อออกมานะครับผมเจ้าเพชรนะครับผมกับเจ้าเงินนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งชุด ตามหาของดีศรีสะเกษอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอาออกมาเล่นลองดูนะครับผมเอาไปรับชมเลยครับผม ตอนนี้บ่าววันใส่เจ้าเพชรนะครับผมไว้ต้นนู้นนะครับผมเดี๋ยวจะวงแดงๆให้ดูนะครับผมเดี๋ยวก็จะเดินไปดู ลองเดินไปดูครับผม นู่นนะครับไกลมากนะครับผม เอามาสามต่อครับผม ไม่ได้ติดกล้องนะผมว่าใส่ไว้ไกลนะครับผม ไม่มีใครอยู่ใครเฝ้านะครับผม ก็คิดหลายอย่างครับผมก็เลย มาต่อนกแบบเชิงพักผ่อนนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกับบ่าววันนะครับผม จะหมานหรือเปล่า ไปครับผม เท่าที่ผมมองไปนะครับผม ผมเห็นบินสไลด์โค้งขึ้นมาแล้วก็เหยียบคอนนะครับผม เดี๋ยวบ่าววันเดินไปใกล้ๆก่อนครับเท่าที่ดูผมว่าเรียบร้อยนะครับผม มองไปเห็นคอนตกนะครับผมคอนตกแล้วก็ ตะข่ายไม่เห็นนะครับผม เท่าที่เห็นผมเห็นตีตะไลขึ้นมาเขาร่วมต้นแล้วก็ ม้วนขึ้นเหยียบคอนเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จเจ้าเพชรแล้ว เรียบร้อยครับผมเสร็จเจ้าเพชรจริงๆโอ้แก้วครับผม เจ้าเพชรจัดแต้มแล้วครับ ชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมซูมก่อนครับผม ยับนกต่อนกป่าว่าไง ขยับเลยโหบ่าววันมาไกลมาก เดินมาไกลมากครับผมเห็นเต็นได้ตีตะไลปุ๊บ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  โค้งเขารวมต้นแล้วเรียบร้อยเลยครับผม โอเคเดี๋ยว ตัวลงมาดูใกล้ๆครับผม ผมเฉลยเจ้าเพชรตีตะไลขึ้น เสร็จแล้วก็สไลด์โค้งเขาเลยครับผม เจอมาเนียดหมานอีกแล้วครับท่าน เจ้าเพชรนะครับผมนกนิ่งๆนะครับผม อยู่กับอาจารย์เหมียวอยู่ที่เขาใหญ่อาจารย์เหมียวไม่ค่อยเอาออกนะครับผม หางก็จะมาเริ่มหักอยู่กับบาวันนะครับผม เดี๋ยวบาวันก็ต้องเดินอีกไกลครับผมกลับไปหาเซียนตะกอสองล้อพาไปนะครับผมใส่ไว้สองต่อนะครับอยู่นู่นนะครับผม นู่นครับระยะทาง พอเดินมาไม่ใกล้นะครับผม มุมนู้นเลยครับผม ต้องเดินกลับครับผม เดี๋ยวเจอกันอยู่ ที่พี่ชายครับผมเซียนตะกอสองล้อพาไปเลย ร้อนมาก หน้าไหม้แล้ว ไม่ต้องคุมครับผม นี่ครับหน้าตาเจ้าเพชรครับผม เพชรเขาใหญ่นะครับผม เจ้าเพชรเขาใหญ่ไม่ต้องคุม ร้อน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  เอาแง่ตรงนี้ข้างรถไหมพี่ร่มๆหน่อย ใส่นกอยู่ ขึ้นนกไว้อยู่ครับ ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยสะดวก
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว
ระวังครับ
เข้าร่วมเจ้าเงินแล้ว ไล่ตีกันออกไปนู่น
ไปที่เลย หมอจะคิดขึ้น ผมมองไปไกลเห็นตีตะไลแล้วก็โค้งเข้าคอนและไม่มีโอกาสได้คูเลยนกป่า จะตกใจ
เสียดายไม่ได้ติดกล้องนะมันมันเป็นต้นยูคา
แล้วมันร้อนด้วย
แดดร้อนด้วย
แล้วใส่ไก่ด้วย ใส่ไก่แล้วเราไม่
เป็นต้นยูคามันไม่มีที่ มันมันปีนขึ้นไปมัดกล้องไม่ได้ครับผม
ตีกันออกไปแล้ว
เออ เข้ามาร่วมปุ๊บแล้วก็มาไล่ตีกันออกไป
เดี๋ยวผมเอาเจ้า
ก็เดี๋ยวลุ้นอีกรอบ จะเข้ามาใหม่หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาเจ้าเพชรไปใส่ฝั่งนู้นนะครับมีเสียงนกขันไหมอยู่ฝั่งนู้น
อ่า เอาเจ้าเพชรไปดักตรงต้นนู้น
มีเสียงนกขันไหมฝั่งนู้น
เออ
เกียบชิดเพี้ยเลยดุมากตัวเนี้ย ไอ้ไอ้เพชรโยนโยนสักพักเห็นตีตะไลมองไปไกลๆตี
แวบๆบัวสีทองไหมนะ
ครับบัวรองบัวรอง ตรงนี้มาแล้วตรงนี้
นี่ไง นี่มันกลับมาต้นเดิมมันต้นที่มันห่วงนั่นแหละ
หวงผมต้นนี้ เนี่ยเซียนสอนหน้าอกครับพี่ ตัวนี้ชัดเจนนะเซียนสอนหน้าอก ชัดเจนไหมพี่ นะครับ เซียนสอนหน้าอกได้เลย
โอเคครับโอ้สวยงาม โอ้ลายสนามปีกสวยจังเลยนกโซนน่ะ
ตะเกียบไม่ชิดนะ โอ้ผมก็จะมอบหน้าที่ให้พี่ชัย จับนกผมจะ เอานกไปขึ้น ไม่ได้คุมผ้าครับผม เดี๋ยวนกปลาจะแตกมาหาเจ้าเพชรครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเพชรไปขึ้นอีกคนครับอันนี้ก็มอบหน้าที่ให้พี่ชายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน เอานกขึ้นครับผม เดี๋ยวนกขึ้นครับ ตัวนี้หวงครับตัวนี้หวง นู่น มาคู่ฟังเดี๋ยวบอกวันรีบบอกครับ เดินออกมาไกลแล้ว เขาร่วมแล้วหวงจริงๆตัดมาแล้วครับหวงจริงๆโฉบโฉบครับผมโฉบ ผมขึ้นเสร็จผมเดินออกมาครับหวงจริงๆตัวนี้ ตัวนี้เขาร่วมสองตัวครับ ตัดออกครับผม น่าจะตกใจเจ้าเพชรครับ ตอนนี้เขาร่วมอยู่ต้นตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งกำลังจะเข้าตัดออกนะครับผม เจออีกหนึ่งเสียนครับผมย้ายหมาย หนึ่งเสียนย้ายคนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้ติดกล้องให้ดูชัดๆนะครับผม ก็เน้นเอานกออกมาเล่นนะครับผมจะห่างต่อแล้วก็ วันหยุดนะครับผมวันหยุดวันพักผ่อนวันออกกำลังกายนะครับผมก็ทำแต่งานนะครับผมวันหยุดก็ออกมาเที่ยวชายทุ่งบ้างนะครับผม อยู่แต่ในเมืองนะครับผม ก็มีแต้มสวยๆนะครับผมมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมไม่พลาดกันนะครับผมออกมาก็ได้แต้ม พอได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาลงนะครับผมเจ้าเพชรยังอยู่บนสายไฟนะครับผมมาเล่นสายไฟอยู่นะครับผมแต่ก็เดี๋ยวแสงจะหมดนะครับผม ก็พักเหนื่อยสักพักก็จะพากันกลับนะครับผมกับพี่ชายสำหรับคลิปนี้นะผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าววันด้วยนะครับผมเจอกับบ่าววันนกต่อป่าภูเขาได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ